วันนี้เรามาดูคอนเสิร์ตกรวิกนะคะ มาให้ กำลังใจลุงปั่นปั่นนะคะ ขโมยบัตรเขามาแล้วด้วย
เห็นไหมดูข้างแล้วดี เอ้ย นี่มันต้องพื้น มันทำไมพื้นเออไม่มันพื้น
ต้องมุมนี้ใช่ไหม
อันนี้เรามอง
โอเค ได้
อ่ามันเป็นพื้นขาวมันมี
เอ๊
ฮะ
จะจำหน้าเขาก็จำหน้าลุงได้อยู่แล้วนะโอเค ได้ค่ะลุง
นี่ของใครเนี่ย นี่ของใคร
ของซินนี่แหละลุง
นี่
ก่อนอื่นไปรับบัตรกันก่อนนะคะ เมื่อกี้คุยกับลุงกันแล้วเชิญค่ะ อะไร มัน
นะครับ
ท่านผู้มีเกียรติที่เข้าฮอลไม่ทันห้าโมงตรงเป๊ะนะครับ
ค่ะ
เตรียมตัวนะครับ โชว์แรกเราไปหมดแล้วนะครับ
นะคะ
เดี๋ยว Music Box เพราะฉะนั้นเมดเล่จบลงปุ๊บก็เปิดประตูช่างช่วย พาไปที่นั่งนะครับ แล้วก็
มันเย็นนะเนี่ย หนาวนะเนี่ย
เดินอยู่บนทางสายเปลี่ยว มีเราผู้เดียว ว้าเหว คืนค่ำน้ำค้างกว้างแสงจันทร์กระจ่างเห็นดาวร้อยหางหนทางอีกไกล จะได้เธอเดินเป็นเพื่อน อุ่นอกอุ่นใจ จะหาได้เหมือนรอยไหม ไม่ไกลสักหน่อย จะดีไม่น้อยหากเธอยังคอย เป็นเสมือนเพื่อนร่วมทาง ชักชวนให้ทุกท่านนะครับ เดินทางไปด้วยกันในเพลงผม จะได้เธอเดิน เป็นเพื่อน อุ่นอกอุ่นใจ จะหาได้เหมือนรอยไหม ไม่ไกลสักหน่อย หากดีไม่น้อยหากเธอยังคอย เป็นเสมือนเพื่อนร่วมทา ร้อยไม่ไม่ไกลสักหน่อยจะดีไม่น้อย หากเธอยังคอย เป็นเสมือน เพื่อนร่วมทาง ขอบคุณมากๆนะครับผมรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ ได้มีโอกาสมาร้องเพลงของคุณ คุณอาสันตินะครับหรือกรวิกของพวกเรานะครับ